วันนี้เรามาหัดตัดคลิปสนุกๆแบบนี้ไปเรียกยอดวิวกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้นะคะ 3 2 1 เริ่ม แล้วเพื่อนๆก็ออกมาเอามอเตอร์ไซค์ขี่ไปค่ะ ขี่ไปตรงตำแหน่งที่เพื่อนๆกระโดดเมื่อกี้นะ ขี่ไปไกลขี่ไปไกลๆนู่นเลยนะ 3 2 1 เริ่ม เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ ได้คลิปแล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆทำท่ากระโดดคร่อมมอเตอร์ไซค์ค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก จากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่มอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามาตรงที่เพื่อนๆกระโดดค่ะ ประมาณนี้เนาะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ จากนั้นจิ้มที่คลิปด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง กดค้างที่ท้ายคลิปตรึงค่ะ แล้วลากกลับเข้ามา ให้มันเหลือประมาณนี้นะคะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปตรึงจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปตรึงแล้วลากไปด้านหน้าค่ะ ให้มันเสมอกับรอยต่อตรงนี้นะคะ จิ้มที่คลิปตรึงหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันลบ BG เลือกการลบแบบกำหนดเองค่ะ เลือกแปรง ปรับขนาดหัวแปรงตามต้องการ กดค้างที่มอเตอร์ไซค์ค่ะ แล้วระบายสีให้ทั่วเลยค่ะ ระบายสีแค่มอเตอร์ไซค์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ กดย้อนกลับ สังเกตดูนะคะว่าเคอร์เซอร์ของเราจะอยู่ตรงกับที่เราแบ่งแยกไว้ด้านบนด้วย จากนั้นกด keyframe ค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าคลิปตรึงค่ะ กดค้างที่มอเตอร์ไซค์แล้วลากถอยหลังมาค่ะ ตรวจสอบคลิปนิดนึงค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ